สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตำราเหรียญ รายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำความรู้จักโลกของ cryptocurrency เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเหรียญเหรียญหนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือเจ้า dYdX ครับ dYdX มีที่มาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ โอเคครับเพื่อนๆครับมาทำความรู้จักเจ้า dYdX กันครับ dYdX นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะdiff y diff x นะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะสัญลักษณ์มันคล้ายๆนะครับเหมือนฟังก์ชันของคณิตศาสตร์นะครับ differentiate นะครับผม สัญลักษณ์เป็นตัว x แบบนี้นะฮะ แล้วก็เว็บไซต์หลักของเขาก็คือ dYdX Community นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันในตอนท้ายแล้วกัน โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะยังเล่าเป็น 3 ส่วนเหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องของประวัติระบบ tokenomics นะครับแล้วก็กราฟข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าวันนี้เสียงผมไม่ดีขออภัยด้วยนะฮะพอดียังไม่หายจากไข้หรือไม่สบายนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับในเรื่องของประวัติเนาะ เจ้า dYdX นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์ม Layer 2 ประเภทหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เป็นตลาดการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับแบบ Decentralized Exchange นั่นเองครับผม โดยเจ้า dYdX เนี่ยนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มเนาะ Layer 2 นะครับที่ให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Perpetual นะครับ ทำ Future เนาะทำ Margin นะครับหรือว่า Borrow นะยืมสินทรัพย์ต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ โดยเจ้า dYdX นะครับก็ถูกก่อตั้งขึ้นมานะในช่วง ต้นปีนะครับ 2017 นะครับโดยคุณอันโตนิโอ จูเลียโนนะครับคุณอันโตจูเลียโนเนี่ยนะครับ อดีตนะครับเขาเป็นวิศวกรนะครับอยู่ที่ Coinbase นะครับผม ภายหลังเนี่ยเขาก็ลาออกมานะครับแล้วก็ทำเจ้า dYdX นั่นเองครับส่วน Co-founder อีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือคุณซูโอซุนยินนะฮะคนนี้ก็เป็น Co-founder นะครับหลายๆโปรเจกต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Magic Eden นะครับ Nimble นะครับรวมถึงเจ้า dYdX นี่ด้วยเช่นเดียวกันครับ ท้ายที่สุดนะครับเจ้า dYdX เนี่ยก็ได้มีการ launch ออกมานะครับในช่วงปี 2019 นั่นเองครับโดยเขาได้มีการระดมทุนนะหรือ ICO นะครับ เมื่อวันที่ 9 นะครับกันยายนปี 2021 นั่นเองครับ เหรียญ dYdX นะครับก็ถูกสร้างขึ้นนะครับบนระบบ ERC20 นะหรือว่า บนระบบของ Ethereum Mainnet นั่นเองครับ dYdX เนี่ยนะครับก็จัดเป็น Layer 2นะเป็น Scaling Solution นะครับที่ถูกสร้างอยู่บนStarkware นะ Stark Technology เนี่ยที่จะทำงานคู่ไปกับบน Ethereum นะครับโดยใช้เทคนิคที่ชื่อว่า ZK Rollup นะครับหรือที่เราเรียกกันเต็มๆว่า Zero Knowledge นั่นเองนะครับก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับเจ้า ZK Sync นั่นแหละฮะถ้าให้พูดนะเจ้า ZK Rollup นะครับผมก็เป็นเหมือนกับการพับม้วนธุรกรรมเนาะก็คือรวมๆธุรกรรมเสร็จแล้วก็เอาตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็ส่งเข้าสู่ระบบของ Ethereum อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พูดคร่าวๆ wrap up นะครับผม โอเคมาดูเจ้าตัว tokenomics กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ total supply นะครับของเจ้าเหรียญ dYdX เนี่ยมีทั้งหมด 1,000 ล้านเหรียญนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถูกปล่อยออกมานะครับ 135 ล้านเหรียญ dYdX นะครับผมโดยข้อมูลตรงนี้ผมอิงจากเว็บไซต์ของ dYdX Community นะฮะโดยเหรียญทั้งหมดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ 1 ก็คือ Pre-Mint Reward and Airdrop เนาะ 50%นะครับ Investor 28% Founder 22%นะฮะ อันนี้ก็คือภาพหลักๆ ใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเรามากระจายออกมาเป็นภาพเล็กๆ เนี่ย เราก็จะเห็นว่าในส่วนของ Reward และ Airdrop เนี่ยก็กระจายหลายส่วนมากๆนะครับหนึ่งก็คือ User Trading เนาะ25%นะครับRetro นะครับ Active Reward 7.5 นะครับ Liquidity Provider เนาะ 7.5 นะครับ Liquidity Staking 2.5 นะครับ Safety Staking Pool 2.5 นะครับ แล้วก็ Community Treasury อยู่ที่ 5%นะครับผม มาดูกันต่อนะครับ ในฝั่งของ Investor เนี่ย ก็ยังจะเป็นสัดส่วนเท่าเดิมเนาะก็คือ 27.7%หรือประมาณ 28%นะครับ ในส่วนของ Founder เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ 1 ก็คือให้ Employee เนาะก็คือพนักงานนะครับ พนักงานที่จะเข้ามาทำงานนะครับ ก็แล้วก็ Consultant เนาะของทาง dYdX เนี่ยที่เป็นรุ่นก่อตั้งเนี่ยสักประมาณ 15.3%และที่เหลืออีกประมาณ 7%เนี่ยครับก็จะให้กับพนักงานในอนาคต แล้วก็consult นะครับก็คือผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเนี่ยอีก 7%นะครับในอนาคตอีกทีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ lock up ของเจ้า dYdX เนี่ยก็คือคนที่มาลงทุนในช่วงแรกนะครับ ก็จะมีการปล่อยเหรียญ dYdX ออกมาเนี่ย 30%เนาะนะครับหลังจากโฮได้ 18 เดือนนะครับผม ต่อมาก็ปล่อยอีก 40%นะครับในช่วงเดือน 19 ถึง 24 นะครับ และ 20%เนาะในช่วงเดือน 25 ถึง 36 10%นะครับ ก็ในช่วงเดือนที่ 37 ถึง 48 นะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าตอนนี้เหรียญ dYdX เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาอีกจำนวนมากนะฮะ ก็อาจจะมีแรงเทขายในตลาดในอนาคตก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้นะครับ หลังผ่านไป 5 ปีเนี่ย อัตราการเฟ้อของเหรียญ dYdX เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นปีละ 2%นะครับผม ก็จะเป็น inflationary asset ประเภทหนึ่งเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ส่วนที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องของกราฟหรือข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจนะฮะ อันนี้ผมก็แคปภาพมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยเจ้าเหรียญ dYdX เนี่ยช่วงเปิดตัวเนี่ยมัน moon มากๆนะครับ ขึ้นทะยานไปสู่ท้องฟ้าเลยนภานะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็ถูกทิ้งดิ่งราคาลงมาอยู่ณปัจจุบันแบบนี้นะฮะ โดยราคาสูงสุดนะครับที่เขาเคยไปถึงนี่ก็คือสักประมาณ 27.86 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 dYdX นะครับ ส่วนราคาต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 1.01 ดอลลาร์นะครับ ต่อเหรียญ dYdX นะครับผมนะครับ สูงสุดเมื่อปี 2021 เนาะ เดือนกันยายนครับ วันที่ 30 ส่วนต่ำสุดเนี่ยครับก็จะเป็นปีนี้เนาะ วันที่ 18 มิถุนายน ปี 2022 ครับ อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆเนาะนะครับ เกี่ยวกับราคาของ dYdX เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะครับ ว่าทางเทคนิคแล้วก็พื้นฐานเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูในเรื่องของราคากันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมเปิดกราฟใน time frame week มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า โอ้ราคามันขึ้นไปสูงสุดนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำกว่าช่วงเปิดตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาถ้าผมมานับ wave หรือนับอะไรเนี่ย มันก็จะนับไม่ค่อยได้นะครับ มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ แต่ว่าโดยสมมติฐานผมนะครับ ผมก็จะมองว่าตรงนี้นะครับที่มันเริ่มก่อตัวแล้วไม่ทำ low ใหม่เนี่ย อาจจะเป็นช่วงของการสะสมพลังนะครับ accumulate zone นะครับ ก่อนที่เราจะให้มันเติบโตไปเนาะ ก็จะเป็น distribution หรืออะไรก็แล้วแต่ ในส่วนนี้ผมขอมองว่าเป็นช่วงสะสมพลังก่อนละกันนะฮะ ก็คือเนี่ยถ้าเรามาวัดกันดูนะครับว่าจากช่วงสูงสุดเนี่ยมาต่ำสุดเนี่ยราคามันลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่คร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันลงมากว่า 96%แล้วนะครับอันนี้คือในภาพรวมภาพใหญ่ๆนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะมองย้อนไปใน time frame day นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดวิกฤตต่างๆ มากมายเนี่ยนะเนี่ยเพื่อนๆมาดูกันฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากวิกฤตที่ Centralized Exchange เนี่ยแตกนะฮะแพลตฟอร์ม dYdX เนี่ยเขามีการเติบโตแบบเหรียญของเขาเนี่ยมีความ moon ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ โดยจากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดขึ้นไปเนี่ยสูงสุดประมาณนี้ จะพบว่าเขาเนี่ยมีอัตราการเติบโตมากกว่า 120%เลยทีเดียว ซึ่งเหตุใดเขาถึงเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Decentralized Exchange นั่นเองครับ ก็คือเราก็อาจจะมั่นใจได้ว่าตัวแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย ใช้ Smart Contract ในการทำงานนะครับ ก็ไม่ได้ใช้คนมาดึงเนาะแอบจิกเงินออกไปแล้วก็เอาไปทำอะไรเบื้องหลังนะครับ เราไม่อาจรู้ได้เลยนะครับว่า Centralized Exchange เนี่ยเขาเอาเงินลูกค้าของเราไปใช้หรือเปล่านะครับ เราต้องเชื่อใจเขานะครับ แต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม DeFi Decentralized Finance หรือ Decentralized Exchange เนี่ยทุกอย่างอยู่บนโค้ดนะครับ ทุกอย่างตรวจสอบได้ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งเนาะนะครับ ที่ทำให้เจ้าเหรียญ dYdX เนี่ยกลับมา moon นะฮะนอกจากนี้นอกจาก dYdX เนี่ยเหรียญ DeFi แพลตฟอร์มอื่นๆก็มีการเติบโตเช่นเดียวกันนะ เช่นเจ้า Uniswap ครับ โอเค เรากลับมาสู่เทคนิคอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค ผมมองว่าตรงนี้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นการเริ่มต้น wave เนาะ เราอาจจะมาดูกันว่า เอ้ย มันจะเติบโตไปได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่อยากจะใช้Fibonacci หรือ Elliott Wave มานับ wave ให้ก่อนนะฮะตอนนี้ เอาเป็นว่าเรามอง target คร่าวๆนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ ราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันติดแนวต้านนะครับ แล้วก็แนวต้านที่สำคัญอยู่นะครับ ก็คือช่วงสักประมาณ 2.7 2.8 เหรียญนะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยมีการมาชนที่โซนนี้ target บ่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็ชัดแล้วเนาะจุดหนึ่งนะครับ อันนี้2นะครับ นี่ก็ชนครั้งที่ 3 ละ ถ้าราคาผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ ก็คิดว่ามีการเติบโตนะครับ อาจจะไปแถว 4 เหรียญได้สบายๆนะครับ ไม่ยากมากนะฮะแล้วถ้าเราเก็บของตั้งแต่ช่วงนี้การไป 4 เหรียญเนี่ยเราก็อาจจะได้รางวัลเนี่ยก็เป็นเด้งๆเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากลองใช้ Fibo วัดนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็น wave 1นะฮะสมมุตินะฮะสมมุติว่าเป็น wave 1นะครับเริ่มต้นนะครับจุดสูงสุดนะครับแล้วก็อันนี้พักฐานของ wave 2นะครับต่อไปเนี่ยที่ขึ้น wave 3เนี่ยก็จะเป็น target เดียวกันก็คือประมาณ 4 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับนะครับแต่ว่าถ้า peak ๆหน่อยก็ 261.8% นะครับก็คือ 5.9 หรือ 6 เหรียญก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มก้อน cluster เป็นแนวต้านนะครับเหมือนกันนะครับเบื้องต้น target นะครับถ้าผมคิดว่ามันผ่านแนว 2.7 เหรียญนี้ไปได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปแถว 4 เหรียญได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะตอนนี้มันก็ขึ้นมาชนแนวต้านแล้วก็ไม่ผ่านนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าแบบเราจะเข้าตรงนี้มันเหมาะสมไหมถ้าเราชอบ dYdX นะฮะผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอย่อสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะย่อที่ target เท่าไหร่นะครับ target แรกนะฮะก็คือ 2.118 นะครับก็ตีสักประมาณละ 2.12 เหรียญนะฮะที่ target แรกที่อาจจะลงมารับนะครับส่วน target ที่2เนี่ยก็คือประมาณ 1.72 เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็น target ที่น่าเก็บของนะครับสำหรับใครที่ชอบแพลตฟอร์ม dYdX นะโอเคครับเรื่องของเทคนิคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของพื้นฐานกันบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจเจ้า dYdX นะครับ เจ้า dYdX นะครับก็จัดเป็นเหรียญที่อยู่อันดับที่ 143 นะบน Coin Market Cap นะครับก็คือมี Market Cap เนาะอยู่ที่อันดับที่ 143 นั่นเองครับ ปัจจุบันนะ Market Cap อยู่ที่ประมาณสัก 150 ล้านเหรียญนะครับผมFully นะก็อยู่ที่ Fully Dilute Market Cap นะครับก็คือ 2,200 2,300 ล้านเหรียญนะครับผมโดย Fully เนี่ยมันคิดมาจากเจ้าตัว Total Supply หรือ Max Supply นั่นแหละนะครับแล้วก็มาคูณกลับไปนะครับแต่ Market Cap ปัจจุบันเนี่ยมันคิดจากจำนวนเหรียญที่มีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมาดูกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ย1เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีเนี่ยจุดต่ำสุดแล้วก็เติบโตขึ้นมาตรงนี้คือมันสูงมากๆนะครับพอเรามาดูเป็น กราฟย่อยๆแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ที่ผมให้ดูมันเป็นเหมือนแท่งเล็กๆเล็กๆแต่จริงๆคือเขาขึ้นเป็น 100% เลยนะครับขึ้นสูงมากๆ โอเคครับต่อมาเรามาดูที่เว็บไซต์ตัว Token Terminal กันบ้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ Token Terminal นะครับก็อันนี้เรามาดูของเจ้าเหรียญ dYdX กันเลยนะครับ ในเรื่องของราคาเนี่ยปัจจุบันนะครับเขาก็นับย้อนหลัง 7 วันเนี่ยมี โตขึ้น 61.28% นะMarket Cap ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับCoin Market Cap เมื่อกี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมาดูส่วนอื่นแล้วกันที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Fee กับ Revenue เนี่ยอันนี้ผมขอชี้ให้ดูเป็นตัว Revenue แล้วกันนะครับเป็นรายได้ของเขานะครับรายได้ของเจ้า dYdX เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะสูงเนาะ ต่ำๆเลยเนี่ยก็ 80,000 90,000 ดอลลาร์นะครับต่อวันนะครับพีคๆก็เป็นหลายแสนนะครับอย่างช่วงเนี้ย ช่วงที่ตลาดแตกเนี่ยนะครับเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็รายรับของเขาวันหนึ่งเนี่ย 880,000 นะฮะสูงมากๆเลยนะครับเนี่ย 830,000 นะครับปัจจุบันก็ลดลงมาแล้วนะครับก็เหมือนวิกฤตเริ่ม คนเริ่มโยกย้ายเงินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในระดับหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยก็รายได้ก็อยู่สักประมาณ 180,000 นะครับโดยเฉลี่ยทั้งเดือนเนี่ยผมว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหลัก 200,000 นะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าแพลตฟอร์ม dYdX เนี่ยมีรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะครับเลยทีเดียว นะเรามาดูตัวเจ้า PF ratio กันบ้างนะครับขอเป็น circulating นะครับก็คือเป็นจำนวนเหรียญที่ปล่อยออกมาแล้วกันนะครับเราจะเห็นได้ว่า PF ratio ของเขาเนี่ยอยู่สักประมาณ 3 เท่านะครับ4 เท่านะ พีคๆหน่อยก็ประมาณ 1.8 2 เท่าจะเห็นได้ว่า PF ratio ของเขาค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะสำหรับผม ผมคิดว่ามันไม่ได้แบบสูงจนเกินไปหรือว่าต่ำจนเกินไป แล้วก็ยิ่งราคาเหรียญมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเนี่ย PF ratio ก็อาจจะต่ำลงก็ได้นะฮะ รวมถึงเจ้าตัวรายได้เข้ามาเนี่ย มันก็ค่อนข้างสอดคล้องกันเนาะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ เอ้ย น่าสนใจนะสำหรับเจ้า dYdX เนี่ย อีกข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ นอกจากตัวของ PF ratio เนี่ย นั่นก็คือจำนวนของ Token Holder ครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าการจำนวนผู้ถือครองเหรียญ dYdX เนี่ยครับ มันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย180 วันเนี่ยนะครับ เออ นะครับ จะเห็นได้ว่าแบบช่วงนี้คนเริ่มถือเจ้า dYdX เพิ่มขึ้นแล้ว เหมือนมีความมั่นใจอะไรสักอย่างนะครับ ในเจ้า dYdX เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคนถือเหรียญก็จะเกือบถึง 30,000 คนแล้วนะฮะสำหรับ Token Holder นะฮะ อันนี้ก็เป็นสถิติคร่าวๆที่น่าสนใจแล้วกันครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวเลขของ Circulating Supply ที่ผมเอามาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวของCoin Market Cap เนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 65 ล้านนะ แต่ว่าในตัวของแพลตฟอร์มของ dYdX จริงๆเนี่ยเขาเขียนว่า 135 ล้านนะครับ ผมเลยเอาตัวเลขตัวนี้มาใช้แทนนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาฟังก์ชันนะของเว็บของแดชบอร์ดของเจ้า dYdX นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้อมูลของเขาก็จะมีเรื่องของ staking นะครับ มี trading reward นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาใช้แพลตฟอร์มเนาะของเจ้า dYdX เนี่ยในการเทรดต่างๆนะครับ คุณนะครับก็มีโอกาสได้รับ reward pool นะครับ ก็เป็นเจ้าเหรียญ dYdX นี่แหละ ก็แจกจ่ายให้แต่ละคนไปนะครับ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ เนี่ยเขามีสูตรคำนวณอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แกะเนาะนะแล้วก็จะมีการแจกเนี่ยเหรียญครั้งต่อไปนะครับ อีก 6 วันนะ 3 ชั่วโมง 44 นาทีนะครับ หรือครั้งต่อไปก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายนนะ เพื่อนๆก็ไปติดตามแล้วก็ลองใช้แพลตฟอร์มนี้ดูกันก็ได้นะฮะอันนี้ก็แพลตฟอร์มเทรดเขาเนาะนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับแพลตฟอร์มเทรดของเขาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เทรด for free เนาะนะครับ ยังมีเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆเนาะ structure ต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากลองมาเทรดที่แพลตฟอร์ม DeFi เนี่ย เจ้า dYdX ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน มาดู position กันบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเทรด อันนี้ผมไม่ได้เปิดเนาะตัวทีครับ มาดูที่เทรดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นแบบ Spot ก็ได้นะครับ Margin ก็ได้นะหรือว่า Perpetual ก็ได้นะ เอาจริงๆ หน้าตาเนี่ยมันคล้ายๆกับ Centralized Exchange เลยนะฮะ ก็การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ ก็มีฟังก์ชัน Limit Market แล้วก็ Stop Limit ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ใช้กันค่อนข้างง่ายดายครับ ก็สำหรับข้อมูลสำหรับเจ้า dYdX วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตำราเหรียญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานตำราเหรียญต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ